สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสาวอุบลคนโกจ้า สิพามาเบิ่งดอกอันนี้พี่น้องจ้า นี่ดอกดอกอีหยังเดี๋ยวเขาเอื่นนะ ดอกกระบองเพชรบ่แม่นบ่ พี่น้องเคยเห็นบ่จ้าดอกกระบองเพชร อันนี้นางตูมนะคะ พี่น้องขา อันนี้นางตูมนะคะวันนี้ถ่ายให้พี่ให้น้องดู อันที่นางตูมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปรอ เดี๋ยววันถัดไปก่อน จะดูว่าเขาจะ บานออกมาหน้าตาเป็นยังไงนี่พี่น้องดอกตูมเพิ่นดอกใหญ่ๆดิ เห็นไหมคะ เนี่ยดอกตูมนางนะคะ พี่น้องขาเดี๋ยวดอก นี่แน่ยุง เดี๋ยวรอดูดอกบานพรุ่งนี้เนาะ เนี่ยพี่น้องเห็นไหมฮะ บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศร่มรื่นดีว่าจ้ะพี่น้อง ฟังเสียงน้ำไหลนะคะ พี่น้องค่ะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวรอดูวันถัดไปเนาะ